ดาร์บี้เมืองมิลาน หรือที่เรียกว่า Derby della Madonnina คือหนึ่งในเกมฟุตบอลที่เดือดที่สุดในโลก เพราะมันไม่ใช่แค่การแข่งบอลธรรมดา แต่มันคือศึกแย่งศักดิ์ศรีของทั้งเมือง จุดเริ่มต้นของสองทีม ทีมที่เกิดขึ้นก่อนคือ เอ ซี มิลาน ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งแปดเก้าเก้า โดยชาวอังกฤษชื่อเฮอร์เบิร์ต คิวพิน แต่พอถึงปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด ก็เกิดปัญหาภายใน บางคนอยากจำกัดนักเตะต่างชาติ แต่บางส่วนบอกว่าฟุตบอลควรเปิดกว้างสำหรับทุกคน สุดท้ายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็แยกออกไปตั้งทีมใหม่ ชื่อว่า Internazionale Milano หรือ Inter Milan ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมืองมิลานก็ถูกแบ่งออกเป็นสองสี สีแดงดำและสีน้ำเงินดำ สนามเดียวกัน แต่เราไม่ใช่พวกเดียวกัน ปี หนึ่งเก้าสองหก สนามซานซิโร่ถูกสร้างขึ้น ตอนแรกเป็นบ้านของ เอ ซี มิลานเท่านั้น จนถึงปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด อินเตอร์ก็ย้ายมาใช้ด้วย เพราะสนามใหญ่ ทำเลดี และรับแฟนบอลได้เยอะ ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองทีมก็ใช้สนามเดียวกัน แต่ความสัมพันธ์มันไม่เคยลงรอยกันเลย ความต่างของกลุ่มแฟนบอล สมัยก่อนผู้คนจะมองว่า เอ ซี มิลานคือทีมของแรงงาน คนทำงานโรงงาน ส่วนอินเตอร์มิลานคือทีมของคนฐานะดีกว่า แม้ตอนนี้เส้นแบ่งมันไม่ชัดเจนแล้ว แต่ความรู้สึกที่ว่าเราไม่เหมือนกัน มันยังชัดเจนในหัวใจแฟนบอล เพราะอะไรทำไมเกมนี้ถึงพิเศษนะหรอ เพราะทุกครั้งที่มิลานเจอกับอินเตอร์ มันไม่ใช่แค่เกมการคว้าชัยชนะเก็บสามแต้มทั่วไป แต่มันคือเกมที่เดิมพันด้วยเกียรติยศของทั้งเมือง บางทีชัยชนะในดาร์บี้มีค่าพอๆกับการคว้าแชมป์ทั้งซีซั่นด้วยซ้ำ ตำนานที่ฝากเอาไว้จากมันดินี กาก้า เชฟเชนโก ไปจนถึงซาเนติ มิลิโต เอโต ตำนานเหล่านี้ต่างสร้างช่วงเวลาที่แฟนบอลไม่มีวันลืมในสนามซานซิโร่ สนามที่แชร์ร่วมกัน แต่หัวใจไม่มีวันบรรจบกันได้ สรุปก็คือ เอ ซี มิลานกับอินเตอร์มิลาน คือเพื่อนบ้านที่ไม่เคยรักกัน ใช้สนามเดียว อยู่เมืองเดียว แต่ทุกครั้งที่ลงสนามเจอกัน มันคือสงครามลูกหนังที่เดือดที่สุดของอิตาลี และนี่คือเรื่องเล่าขอบสนามจาก scorefootball ดอท คอม ศูนย์รวมความมันที่ครบครันของคอลูกหนังที่ไม่ควรพลาด
นี่คือ scorefootball ดอท คอม ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนัง ทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู